โดน สวัสดีครับนานานักตกปลานะครับผม คลิปนี้ผมก็จะพามาตามหา ปลากระสูบที่ อ่างมวกเหล็กนะครับผม ก็ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับแล้วก็ ฝนตกน้ำใหม่ขึ้นเยอะนะฮะ ก็ได้ข่าวว่ากระสูบ ขึ้นเข้าป่านะกัดดีนะครับผม ก็วันนี้ก็จะลองมาตามหาปลากระสูบนะฮะที่ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กไม่รู้ว่าจะ เจอตัวหรือเปล่านะฮะก็มากับ พี่ล่านะฮะ ก็ตอนนี้พี่ล่าก็เข้าหมายไปแล้วนะฮะ น้ำใหม่มาน้ำขึ้นเร็วมากนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยฮะว่าจะเจอปลาหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราดูบรรยากาศนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะฮะก็ พี่ลาก็เดินข้ามน้ำไปฝั่งนู้นนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะลองเดินแล้วไล่ตกเรื่อยๆนะครับ ก็เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นงานผิวน้ำก่อนนะตอนเช้าๆนะครับ ก็ เป้าหมายผมวันนี้คือถ้าปลาใหญ่ก็จะเก็บกลับบ้างนะฮะถ้าปลาเล็ก ผมก็ จะปล่อยนะฮะ ก็ตั้งเป้าหมายไว้ปลาไซส์ถ้าครึ่งโลขึ้นไปเนี่ยผมจะเก็บนะฮะ วันนี้เตรียมตาชั่งมาด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะได้ชั่งปลาหรือเปล่านะฮะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยว เราลุยกันเลยฮะ นี่ครับน้ำใหม่ขึ้นนะน้ำใสมากนะมองเห็นหญ้าเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปหาพี่เขานะ กัดไหมพี่ล่า
ที่มันไล่ตามอยู่
ช่องนี้นะ
มันอยู่เนี่ยอยู่ในทุ่งป่าเห็นป่ะ
อ๋อนี่นะ
เออมันจับมันหมุนมันหมุนคู่อยู่เมื่อกี้เป็นฝูงไงประมาณทั้ง20ตัว เฮียป๊อปตีแล้วไม่ตามแต่มันไม่ยอมกัด โอ้โดนแล้ว
โดน
โดนแล้วครับ
หมายแรกชายป่า อุ้ย อุ้ย
กูตีทำไมไม่เรียกมั้ง
พันไม้แล้ว โอ้วิ่งดู ออกมา
ถ่ายคลิปป่ะน่ะถ่ายคลิปป่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนะ ไม่อยากเสียหมาย เอาโห ออกไหมเนี่ยออกไหมเนี่ยออกมาแล้ว
มีป๊อปเลยแต่พี่ตีไม่ยอม
ป๊อปชายป่า
คนมันใช้ดีด้วยใช้สวยด้วย
นี่ตั้งใจว่าถ้า เลยครึ่งโลจะกลับแต่ช่างมาด้วย <laughs> มาแล้ว โอเคครับผมมาแล้วกระสูบ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก ป๊อปชายป่า นี่ครับป๊อปชายป่า พี่ลาเนี่ยนำมาอยู่ชายป่าไม้แรกก็โดนเลยนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกันฮะ โอเคครับผมตัวนี้ก็ เตรียมจะตาชั่งเรียบร้อยนะฮะถ้า500 กรัมขึ้นไปนี่ก็จะ เก็บนะฮะ เรามาดูตัวนี้กันนะตัวแรก ตัวนี้อยู่ที่ 6.95 นะตัวนี้ขอเก็บแล้วกันนะฮะนี่ครับ ชั่ง นะครับผม ไม่เห็นนะ นี่ครับ 6.95 กระสูบตัวแรกของวันนี้นะฮะ โอเคครับผมเก็บนะฮะ 6.95
นะบอกนะ
โอ้โหครึ่งเลยนึกว่าจะไม่ถึง
โอ้โหเกือบ7 ขีด
ป๊อปสยามฮะ
รุ่นเก่านะ
น่าจะใช่
รุ่นเก่าที่เอาไป
มาลุยกันต่อเมื่อกี้ก็ลอดแห้วไปแล้วนะเปิดหัว
โดนก็โดนป๊อปขยะไม่ใช่มันป๊อปมันหนักไงมันจังหวะวัดมันเยอะ ที่รู้กัดไม่โดน
โอเค ป่าชายป่า <laughs>
เอาใส่เสียงเราดีกว่า
อยู่ชายป่านี่ใช่ไหม เดี๋ยว อันน่ะโอ้ นึกว่าเหยื่อ
ยิงกัดไปอยู่
พิลาโดนแล้วนะฮะ ปลดล็อกทั้งสองคน จะได้ตัวไหมนะ ไอ้ยะมาแล้วไอ
ตามหูตามหลาย้ตัวเลยหูตามหลายตัวเลยฮะ
อือหือ นั่น เสียงหวานๆนะฮะ กระสูบอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับผม
สวย
โอเค รอดแห้วปลดล็อก
คนล็อก
มาเดี๋ยวเราลุยกันต่อเมื่อกี้บอก ตามมาเยอะ
มีตามมาตั้ง4-5 ตัวน่ะ
ต้องเปลี่ยนเหยื่อแล้วมั้งเนี่ย
แต่ที่ปัญหาคือเราไม่มีอะไรใส่
เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเหยื่อบ้างนะฮะเป็นเหยื่อปักตัวเล็กนะ โอ้
โอ้โห
นี่ไง ขึ้นใกล้ๆเลย ปั่นมาหาเลย
ตามมา
โดนนั่นไง
โอ้โหว่าแล้ว
ปั่นมาหาโดนแล้ว เฮ้ยนี่ไงตามมาแล้วพี่ละ นี่ใกล้ๆนี่ โอ้มีตามมาอีกนะ
ไก่ที่ชอบตาม
มาอีกแล้วนะครับผม กระสูบ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก ตัวนี้ก็น่าจะไม่ถึง500 กรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชั่งดูแล้วก็ ถ้าไม่ถึงก็จะปล่อยไปนะ เปิดตาชั่งแล้วนะ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 3.5 นะครับผม 5 ขีดนะฮะ ไม่ถึง 500 กรัมนะฮะ โอเค จะปล่อยไปนะครับ ปล่อยไว้ชายปากนะฮะ เนี่ย ไปแล้ว ลุยกันต่อสิจะมีตัวไหมเนี่ย แต่เมื่อกี้ก็มีวิ่งตามอยู่นั่นแหละ
อืม
ยัดเข้าป่าไป เฮ้ย นั่นม้วนหางใส่เลย
มั่ว หาไทย
อยู่ในนี้แหละ <laughs>
ดีอย่างเงี้ยไม่ต้องเหนื่อยไม่เหนื่อยด้วยไงตีใกล้ๆสบาย
ได้ตัวนึงต้องเปลี่ยนเหยื่อทีนึงแล้วมั้งเนี่ย
เมื่อวานไม่เปลี่ยนเลยนะ
เฮ้ยนะ โอ้เนี่ยสองตัวเลยเนี่ย
เปลี่ยนได้ไงไม่เอา ไม่มึน
นั่นไม่เอาได้ไงอุ้ยอยู่ไหมเนี่ย
อยู่
หลุดแล้วมั้ง
สุดแล้ว
โอ้ย มุดหินเหรอ น่าจะหลุดไปแล้วนะฮะ
หิน
โอ้โห
เราอ้วกขายเมื่อวานดิ
โอเคหลุดนะฮะ เมื่อกี้เห็นรอยอยู่หย่อนใส่ นึกว่าจะไม่เอา โอเคมีตัวลุยกันต่อ เอ้า เรา
นี่ตะปูนไม่เอาแล้ววะตะปูนน้อยอยู่เลย ก็กระดิกยังเลย วันบับบุบบับบุบบับ สีเขียวเนี่ยโดน
หายไปแล้วเงียบเลย
หลุดกิฟซะด้วยนะถ้าหลุดสายไม่พอตีเขียวได้นะ
เมื่อกี้ดึงกิ๊บระเบิดเลย
ดึงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วตีไปหลุดตรงนู้น
ตีไปหลุดตรงนู้นชายป่าพอดี หลุดก็ไม่หลุดใกล้นะหลุดไกลซะด้วย นี่ขึ้นในป่ามี โอ้ โดนไกลๆ
ไม่ใช่ขายนี่หว่ารู้ว่าขาย
ติดข่าย
ขายดิ
งัดมา ต้องยอมเสีย
ขายทุนกระป๋องจมเนี่ย
มา
หลุดขายใช่ไหมเนี่ย
หลุดจะขายแล้วครับ เสียงเบรกหวาน
ทำไมเราตีไปไม่กิน
ไม่ใหญ่แต่ใช้ไรแรงดี มาอีกแล้วนะฮะ
มากี่คนสองคนเหรอ ฮะ ข้าวตรงนี้เนี่ย
โอเคครับผมตัวนี้น่าจะไม่ถึงแน่นอนนะเดี๋ยวปล่อย
เดินตามถนนเก่ามาเลยพี่ที่ผมมาเมื่อวานเนี้ย
โอเค ไม่ถึงแน่นอนไป ก็โอเคนะครับนะตอนนี้ก็ ยืนตีริมฝั่งไม่ค่อยมีตัวแล้วนะก็จะลุยกันแล้วนะครับ นี่ก็จะใช้เหยื่อเป็นสปูนนะครับ
ข้างนอกขึ้นดีจังเลยนะ
เอาไหนพี่
อยู่ข้างนอก อยู่ในตามเนี่ยนะ
ถ้าผมยืนตีอยู่นี่ได้ปลายังไงวะเนี่ย
แต่ไปทางโป่ง
<laughs>
ไม่เป็น
เอา ต้องเอาเบ็ดทางเดียวลงเล่นแล้วตอนนี้
ทางเดียว
สายลุย <laughs> โอ้ยน้ำแค่คอเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะผมยกกล้องนะ <laughs> เราต้องรีบตามไปเดี๋ยวหลงเส้นทางฮะ โอ้ยจ้า
โอ้ย ถึงลูกปลาเลย
อื้อหือ
เดี๋ยวล่องหินเนี่ย ต้องเดินล่องหินเห็นไหมเนี่ย งั้นไม่ได้เลย
โอ้โหเฮ้ย
โอ้ยเชี่ย
โอ้โห
เนี่ยเดินมาทางซ้ายก็ตรงไป
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ก้อนหินก้อนใหญ่
อื้อหือเป็นร่องหิน
คนชั่วได้แล้ว
<laughs>
ตามเลยไอ้ได้นะเห็นไหม เฮ้ยตามเว้ยตาม
สองที
โอ้โห
เนี่ยร่องนี้มันดีกูบอกแล้ว
อื้อหือเอาลุยก็ลุยเอา
โอ้ยขึ้นเต็มเลย ไอ้ตี
ไป
โอ้ย ลงไปเลย
อื้อหือตกหลุม
ตีนะเอ็กนะเอ็ก เบสนะฟึบฟุเลยนะ
กลับบ้านเลยนะ
ร้องเลยนะ
โอเครอด เปลี่ยนเหยื่อก่อนทั้งนั้น
ไอ้เหี้ยเอ้ยไปไหนไอ้ตัวเนี้ย มันล็อกเนี่ย
โอ้โห
เดินเครื่องบนมา
กองจม ฮะ
เดินเครื่องบนมา
อุ้ย
เป็นร่องเป็นร่อง
กล้องจมเลย
มันแผ่มันกำเนิด ให้กำเนิด
ดูเลยไอ้เหี้ยดูด้วยดูด้วยเหี้ย
ปั๊มเลยปั๊มเลยปลาขโมย
มาเราขโมยต่อ
ตามมาตามไปตามไปกันเฮ้ยเหี้ยเอา
เดี๋ยวเราขโมยต่อ
โอ้ย
โอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลองเป็นเหี้ยอะไรวะ พังแล้วมา
โอ้โหกลางป่า
กุ้งมัน
โอ้โดนแล้วน็อตแม่งไอ้เหี้ยยังไม่ทันหมุนเลย
โดน ปลาขโมย
ขโมยว่ะ
ปลาขโมยอุ้ยติดเลยมั้ยเนี่ยเฮ้ยมา
อะไรวะ กูตกให้น็อตแล้วกูเบื่อ
ตามมันมาเป็นฝูง
ปลาขโมย
กุ้งมาขโมย
นี่อะไรเนี่ย
ตัวพี่ลากไปเก็บให้ผมหน่อย
มาแล้วมันกัดสีแบบนี้นี่เอง
เราต้องตาม
ไม่สู้ไม่สู้โอ้
โอ้หลุด
<laughs> เล่นมากทั้งนั้นน่ะ ไม่ใช่ไรปลามันตัวไม่ใหญ่
อือหือ
<laughs>
ที่นี่ก็ประมาณนี้แหละ เป็นไงฝั่งนู้นเป็นไง ฮะ ฝั่งนู้นกัดไหมกูได้ฆ่าไป
หยิบดีกว่า
โอ้โห ว่ายน้ำตกปลา <laughs> ได้เวลาย้ายหมาย ทางไหนกันเนาะ ก็ปล่อยมันเนาะ <laughs> เดินเข้าหุบนี่ดีกว่าพี่ล่า หุบศกชอกหินเนี่ย
ผมจับเกินเลย ไล่ไม่ได้ไล่แล้วกัดดูกัดไม่โดน
มีไหม
กัดเลย สูบเลยตะปูนตี มีครีมด้วยมี
มีผลงานแล้วพี่ล่า
ตะปูลุยดงอย่างเดียว
โอ้ องศานี่ ผมตีได้ไหมเนี่ย ผมขอช่องนี้พี่ล่า
ได้ ไม่มีครีม หาครีมกัน
กินอยู่นี่
เฮ้ยขายเขาด้วยเนี่ย ขายเขานะ
น้ำแค่อกจะตียากเลย อ้าวผมขอก่อนแล้วกันช่องนี้ โอ้โหเข้าป่า
ต้องไปยืนตีอย่างนี้เลยข้างหน้าเลยเนี่ย เอามาเลย
มาเลยเนี่ย
หนังคนละม้วน
กระสูบ
เดินข้ามข่ายไปเลยไม่ลึกขนาดนี้เนี่ย เราไม่เท่าไหร่เราเองเนี่ยนู่นเนี่ย
ตีไปเมื่อกี้นี้
พอ
ผมบอกว่าก็ดีลุยดงตะปูลุยดง
หัวกบเปิดไปให้แล้ว
เดี๋ยวรู้นะเสียงรู้เนี่ย ไม่ไหววะ
เดี๋ยวหาที่ยืนก่อน โอ้เป็นฝูงเลยอ่ะ เป็นฝูงเลยนี่
เนี่ยลองเลย สีผ่านมาเลย
โอ้โห โคตรเยอะ
ถูกไหมเหรอ
เป็นฝูงเลย ไม่กัด มันอยู่ในป่าเลยอะ
มันหาที่ไข่กันวะ จับคู่เลยอะ อยู่ล่างอยู่บนเนี่ย มันขึ้นอย่างนี้วะ ไม่รู้เหรอ
โตนั่นไง
โอ้นั่นไง
โอ้โห
อะไรกัดเหยื่อจีนเนี่ย
เยอะโอ้โหเป็น10
ฝูงเหรอ
ดูมันสูงโอ้ดูฝูงพิราติ
จับไว้ก่อนครับจับไว้ก่อน โอ้อยู่ฝูงกันแหละ
อยู่ฝูงอยู่ฝูง
เดินไปหายน็อตดีกว่า ตีง่ายกว่าเยอะเลยใช่ใช่
ดูดิพันกันมาหมดเลยอะ
เฮ้ย เราไม่กินวะ กัดฟักใช่ไหม
ปักครับ โอ้โหดูนะ อุ้ยลากขึ้นมาตามขึ้นมาเลยอะ
เออเฮ้ย จับคู่ ปลาจับคู่
โอเค กระสูบนะฮะ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก เดี๋ยวตอนนี้เรามาลองชั่งดูนะ
หาหลุมไม่เจอ
จะได้กลับบ้านหรือเปล่านะฮะ นี่นะครับผม
เอ๊ะไปไหนเนี่ย
ไซส์สวยเลยนะครับ โอเคผมเดี๋ยวชั่งกันนะฮะ ก็โอเคนะเดี๋ยวเปิด ที่ชั่งกันนะฮะ นี่นะครับผม ตัวนี้น้ำหนักก็อยู่ที่ 7.6 นะฮะ ก็ไซส์สวยนะครับ ตัวนี้ผมก็ ขอเก็บกลับบ้านนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรา ไปลุยกันต่อนะฮะนี่นะครับ นี่นะฮะสวยๆเลยนะครับ กระสูบอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะฮะ โอเคครับผมลุยกันต่อครับ ก็โอเคนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับที่ผมมา ตกปลาที่ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะฮะ ก็น้ำขึ้นปลาก็พอมีตัวได้เล่นนะฮะ แต่เมื่อวานนี้ได้ข่าวว่าปลากัดดีมากนะวันนี้ก็ไม่กัดดีเท่าไหร่นะครับ แต่ปลาก็ค่อนข้างเข้าป่าค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างที่ผมเจอปลาเป็นฝูงนะฮะ แต่กัดยากนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ได้ปลา ไซส์เกินครึ่งกิโลนะแค่2ตัวนะครับผมก็ เอากลับบ้าน2ตัวนะฮะ ที่เหลือก็ปล่อยนะครับ ก็หลุดบ้างอะไรนะบ้างนะฮะ ก็โอเคครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ลุยน้ำกันกลับบ้านนะฮะ โอเคครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ